Everything changes.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วกับ บี บี Channel นะครับ วันนี้จะพาเปิดของดองนะครับ จากเวลห้าสิบมาดูกันเลยนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็เลยเราเปิด ท็อปร้อยสองพันสิบ มาไปเรื่อยๆนะครับว่าจะได้มาลุ้นกันว่าได้ เอ็ก ไอ หรือไม่นะครับ สไวไซเกอร์ ปีเตอร์เช็ค แฟรงค์แลมพาร์ด เอาแล็ก โซเลส โรโซ มุลเลอร์นะครับ ขออภัยนะครับแหลกไปสักครู่ ท็อปร้อยไปศูนย์เจ็ด ซามูเอล โรซิกี้ จาเรนเบน มิเกลติต้า ปีเป้ อาคิอะไรเนี่ย นะครับท็อปร้อย ยูสิบ ใครเนี่ย ท็อปร้อยศูนย์แปดยู คอริสมา ตัวนี้เล่นดีนะวันนี้ยูโร ท็อปร้อย ไป ยังไม่ได้อะไรเลย เปเล่สัตว์ตำนาน ดูท็อปร้อยครับดีครับ บุฟฟอน เฮลตัน ท็อปสิบหกใบครับ ท็อปสิบครับปี ลุย ดูนี่ บุฟฟอน นาสซี่ โรนโด อิเนสตา รามอส อย่างน้อยก็มีแสงนะครับ ท็อปร้อยบวกสองบวกห้าครับปี เปเป้ เบห้าสิบ เบอร์ครับ โอ้ อาบูมายัง พรีเมียมครับ การพรีเมียม เมสซี่ ท็อปห้าสิบ เบอร์ครับ อืม มาเจสเกอร์ ท็อปสามสิบครับปี ไมเคิลคาริก ท็อปห้าสิบ อืม เชสฟาริกัส ซีที ยัง ยังไม่มาอีก มารินี่ สัตว์ ชาชิบหาย คุณเตลล่า นะครับ ท็อปสิบ ปีสองพันสิบเอ็ด ขออีปาแล้วกัน เฮ้ย เสียงทอง อือหือ ลีโอเนลเมสซี่ ท็อปห้าสิบศูนย์เก้า ขอทอเลสอีบา ทอเลสอีบา ดอกบาฮัก ท็อปสองร้อยเวอร์ครับ ใคร โอ้โหมหาเทพ ใจเย็นรอบเบน สามร้อย ก็เวียล่า เวียล่า เจียโก้ ท็อปสามร้อย เบอร์ครับ โคซี่ ลามอส ชิโมกุตัว ลุยกัส เบสนะครับ อ๋อมาไหมไอ เลมี่ ดูกันยาวๆดูกันยาวๆ
Am I safe for walking out on us?
แต่ไปช่วงหนึ่งนะครับ
Oh, or am I losing touch?
ใครวะ
Too many games, now all our chips are lost. Oh, luck was not enough. I open my
บอกบ้า
eyes. Tonight I feel like waking to
ช้านี่มันจะเป็นแสงไอ้สัตว์ ชิบหาย เหลือท็อปสามสิบครับปีนะครับ ลุ้นกัน จะมี เอ็ก ไอ ไหม ตั้งแต่เล่นมาผมเปิดได้ครั้งเดียว ออกยากชิบหาย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Baby Channel นะครับ ช่องเพิ่งสร้างใหม่ หลังจากโดนบล็อกเป็นนาน ก็เป็นท็อปสิบ ยังไงก็มาเป็นเพื่อนติดตามกันได้นะครับ มีให้ชมเรื่อยๆนะสำหรับฟีฟ่าโจเดส เอฟล่า เดมินิโต โยลามอส มา ศูนย์หก เอสามสิบ อาชิโค จิยาร์ อาเรเปโล โฟรสกี้ สลาตัน ซาวี ศูนย์เจ็ด หกใบ เอ็ก ไอ เอ็ก ไอ รุ่นยาก ไม่มาสักที บุมเมอร์ ใกล้หมดแล้วครับ จะมาไหมเนี่ย แฟรงค์แลมพาร์ด เวนลูนี่ อิฟลา บาโลเตลลี่ สับ เบลโลโอ้ออกทุกปี อาซิยาต เอโตอมารี แสง แสง เอ็ก ไอ ชาเป็นแสง แอคเกอร์ บุฟฟัน โอ้โหเหลือห้าใบสุดท้ายนะครับ ห้าใบสุดท้ายจะมีแสงไหม เอ็ก ไอ เอ็ก ไอ คอยไอ เปิดเทละใบ แรก พาเย็ดไอสัตว์ พาเย็ด สอง ดิบาร่า ไปอยู่กับพาเย็ดนู่น ที่สาม โฮเมล ไปที่ซี โอซิลสุดท้ายสุดท้ายครับสุดท้าย เบสสามสิบกับปีม เอ็ก ไอ เอ็ก ไอ ไม่มีฮาเมโรดิเกต สรุปว่า เอ ไอ ไม่ออกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ